สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไนรันสวยใสไฟจ้า by เอิร์กพรหมพรค่ะ แล้ววันนี้ค่ะสาวๆ คนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอย หน้าหมองคล้ำ มีฝ้า แล้วก็กระจุดด่างดำเยอะแยะมากมาย วันนี้ทุกปัญหาจะหมดไป เพราะว่าเรามีเคล็ดลับเลิศๆจากดาราพิธีกรสาวสวยของเราด้วยล่ะค่ะ
ใช่แล้วนะคะ รับรองได้เลยว่าใครกำลังกังวลเรื่องนี้อยู่เนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวไขปัญหาให้อย่างแน่นอน ก่อนอื่นขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะพี่เอิร์กพรหมพรยุวเวศสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไง
สวยมาก
ไฟจ้ามาละ
ไฟจ้าเลย รู้เลยว่าทำไมรายการต้องเป็นสวยใสไฟจ้า
ถ้าเรารู้ว่าอาชีพเราเนี่ยจะต้องออกโดนแดดไฟเยอะๆ
อืม
แต่งหน้าเยอะๆ
ค่ะ
ต้องดูแลนิดนึงนะคะ ก็เราต้องมีตัวช่วย
งั้นแสดงว่าดูแลนิดนึงเนี่ยคือแบบตัวช่วยที่ไม่ต้องฉีดงั้นแสดงว่าต้องมีหลายขั้นตอนได้เลยต้องมาโปะมามาร์กมา
เอา
เออเออเออ
นู่น
ไม่มีเวลาค่ะทำงานทุกวันนี้ตื่นตี
เหรอคะ
5นะคะ กว่าจะกลับถึงบ้าน5 ทุ่มนะคะ
โอ
โอ้โ
้
ไม่มีเวลาทำอะไรกับใบหน้าที่มันนานๆขนาดนั้น
ห
ทุกอย่างจะต้องคอมแพคคือเล็ก
อ่ะฮะ
อืม
สะดวกแล้วก็เอาไปไหนได้แบบไม่ได้ตลอดเพราะเป็นคนเดินทางไงเวลา
อ่า
ค่ะ
อ่า
ทำงานต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
ก็คือต้องพกไปได้สะดวกแล้วคือแล้วก็ต้องขั้นตอนเดียวจบ
โอ้โห
มี เหรอมีเหรอ
คุณพี่จั่วมาเลยดีกว่าพวกขนาดนี้จั่วมาให้น้องเห็นหน่อยซิว่าผลิตภัณฑ์คืออะไร
ไม่แล้วไม่ธรรมดาด้วยนะ
ยังไงคะ
ค่ะ
ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นสารสกัดจากเพชร
อู้
หืม
คือจริงๆ
เราเคยได้ยินแต่ทองนะคะนี่มีเพชรเพชร
เออใช่
โอ๊ย
ด้วยเหรอ
ใช่
ทองนี่ธรรมดา
จริงเหรอ
ทองนี่ธรรมดาทองนี่มีเยอะแล้วแต่อันนี้เป็นสารสกัดจากเพชรคือส่วนประกอบหลักตัวที่เอิร์กใช้เนี่ยคือไนรัน
จริงเหรอ
ไดมอนด์พลัส เซรั่ม
อ่
ค่ะ
นะคะ
า
ตรงตัวเลยมันเป็นเซรั่มที่สกัดมาจากสารสกัดจากเพชร
อุ้ยเลิศมากอ่ะ
ลักษณะก็คือเขาจะเอาเพชรเนี่ยเป็นเพชรแท้
อ๋อ
อ่
ค่ะ
คือเป็น
า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหินที่เกิดจากธรรมชาติ
อ่
อ่า
โอเคเขาก็จะต้องนำเพชรเนี่ยนะคะมาตำให้ละเอียดหลังจากนั้นสกัดให้ออกมาเป็นสารสกัดที่เป็นของเหลวชื่อ
า
อืม
อืม
ว่าเซรูติน
ว้าว
ค่ะ
คุณสมบัติของเซรูตินเนี่ยเขาจะไปกำจัดพวกเซลล์สารพิษที่มันตาย
ค่ะ
หรือที่มันตกค้างอยู่บนใบหน้าให้หลุดออก
อืม
ค่ะอืม
ไป แล้วลักษณะโมเลกุลของเพชรมันเล็กมากนะคะแล้วมันก็จะสามารถแทรกซึมเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เพียงแค่ครั้งเดียวหน้าเราเนี่ยจะเหมือนเราล้างหน้า100
ค่ะ
ครั้ง
ถามเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติที่เด่นอะไรบ้างและช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวใสและดูดีได้ยังไงบ้างคะ
อย่างไนรัน ไดมอนด์พลัส เซรั่มเนี่ยก็คือช่วยทำให้สารพิษเก่าๆเนี่ยหลุดลอกออกไปน่าจะใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและ
ค่ะ
อืม
อืม
ที่สำคัญมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เด็ดมากเขาเรียกว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามซึ่งคุณสมบัติตัวนี้จะต้องบอกว่ามันเป็น live cell
อืม
ค่ะ
live cell ก็แปลว่าเซลล์ที่ยังมีชีวิตนะคะ
อืม
ซึ่งเวลาในลักษณะการเก็บของ packaging จะต้องเก็บแบบที่จะต้องทำให้ live cell เนี่ยยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้อันนี้จะต้องบอ
เออ
อ๋อ
กว่าเป็นนวัตกรรมที่เป็นตัวเดียวเลยที่ไนรันเนี่ยเขาได้ลิขสิทธิ์มาจากประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อไอตัวกระดูกอ่อนปลาฉลามนี่ใช่ไหมคะ
Live Cell ถูกต้องนะคะซึ่งคุณสมบัติของตัวสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ย
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยพอเราทาเข้าไปปุ๊บ
อืม
มันจะเข้าไปจดจำรหัสพันธุกรรม
โอ้ยเฮ้ยนี่มันครีมว่าเจมส์บอนด์นะ
อุปโท
ฟังดูแบบอู้อะไรจะขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงคืออย่าลืมว่ามันเป็น
เออเออ
live cell
ค่ะ
ใบหน้าเราเนี่ยส่วนไหนที่มันมีปัญหาเช่นริ้วรอยตรงไหนที่มันย่นที่มันยู่ที่เซลล์เนี่ยมันแบนมันฟีบแล้วมันตาย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเข้าไป
น่ากลัวมาก
นึกออกมาเขาก็จะเข้าไปจดจำว่าส่วนที่มีปัญหาแล้วก็จัดการแก้ปัญหาในจุดนั้น
อ่าฮะ
พอใช้ครั้งที่2คราวนี้เขาไม่เสียเวลาในการไปนั่งหาปัญหาของคุณแล้ว
อืมมันเขาจำได้
เขาลองเลย
เขาจำได้
แล้วเลย
ครั้งแรกคือเขาเข้าไปสแกนก่อน
แล้ว ถูกต้องถูกต้องที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยเขาจะไปช่วยทำให้เซลล์เนี่ยแข็งแรงขึ้นซึ่งตัวนี้จะเข้าไปแทรกซึมแล้วก็ไปช่วยทำให้ฟื้นฟูเซลล์ที่ฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยแข็งแรงมากกว่าเดิม100
ค่ะ
เท่า
โอ้โห
โอ้โห
ซึ่งหมายความว่ามันก็จะตายลงไปยากกว่าเดิม100 เท่า
ใช
โอ้
่
หุยเลิศมากแล้วไม่ไหวละฝันเผานั่งฟังแบบไม่ไหวแล้วเพราะว่าเป็นเขาเรียกได้เลยว่าเป็นนวัตกรรมเป็นเซรั่มที่ฉลาดมากนะคะ
ภูมิคุ้มกันไง
ถูก
นอกจากนั้น
ค่ะ
ต้อง
เนี่ยเขายังได้ลิขสิทธิ์จากฝรั่งเศสอีกด้วยคือทุกอย่างนี้เจ๋งมาก
ค่ะ
perfect มากให้งั้นจัดโปรโมชั่นเลยค่ะขอโปรแบบว่า
ใช่
hot hot แรงๆเลยค่ะ
สำหรับใครที่ติดตามรายการอยู่ในตอนนี้นะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษถึง2โปรโมชั่นด้วยกัน
อ่ะเลือกเอา
อย่างเช่นโปรโมชั่นแรกถ้าคุณก็จะได้
ค่ะ
Diamond Plus ไนรัน Diamond Plus Serum เนี่ย1กล่อง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมี2หลอดแบบนี้นะคะเราจะแถมฟรีก็คือโฟมล้างหน้า
ค่ะ
Detox 1หลอดโปรโมชั่นนี้ราคาปกติ
ว้าว
5,299 บาทนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้พิเศษลดไปเลยเอา 2,100 บาทพอ
เฮ้ ย
ใครบอกว่าแหมยังไม่สะใจ
ไม่สะใจเอาอีก
โปรโมชั่นที่2โปรโมชั่นที่2นะคะก็คือไนรัน
ค่ะ
Diamond Plus Serum 1กล่องเนี่ยนะคะ
ค่ะ
บวกเข้าไปกับทัวมารีนโฟมล้างหน้า1 หลอดและทัว
อืม
นี่
มารีนที่เป็นตัวกันแดดอีก1หลอด
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ได้2อย่างเลย2บวกกันไนรันก็เป็น3นะคะปกติ
ค่ะ
6,299 บาท
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้สำหรับใครที่ติดตามรายการซื้อได้ในราคา 2,500 บาทเท่านั้นใครสนใจรีบโทรนะคะ088
มาก
5050 100จำ
อ่
โอ้ย
ง่าย
า
ไม่ใช่ราคานะจ๊ะ
088 088 50 50 100บวกจำคือ50บวก50เท่ากับ
ค่ะ เอ
เอ
100
อเบอร์
อ
นะ
เก๋มากเลย
อีกเบอร์หนึ่ง 088 50 50 600
ค่ะ ค่ะ
ดีมากเลยขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญสาวสวยของเราด้วยค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
พี่เอิร์ธค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ